สวัสดีครับ ช่องรถไฟไทยมาถึง RB 126แล้วนะครับ เละหมดนะครับท่านผู้ชมครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เนี่ยครับ ขอบคุณนะครับ 4,000 Subscribe ที่ ให้กำลังใจแอดมิน มาเช็คเบอร์ 3มีเสา 5 ต้นนะครับ พาไปชม ใกล้นะครับ สวัสดีครับ พา ชม กันใกล้ๆนะครับ RB 26เป็นอะไร Offset นะครับ ตัวไหนลงไหวเบอร์นี่เหรอ 7 คอลัมน์นะครับ 5 จุด ฝั่งนี้คือ มาจากอำเภองาวนะครับท่านผู้ชม เราก็ต้องเจาะเขากันเป็นช่องแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ไปพะเยาครับ กำลังเทลิ่งกัน ครับมาจากอำเภองาวครับ กำลัง ลงเหล็ก หนึ่งเสาต้นแรก มาเช็คเบอร์ 2นะครับ ฝั่งนี้ไปพะเยานะครับ ไปทางไหนก็เละนะครับท่านผู้ชม ลำบากครับหน้าฝน มีอยู่5ต้นนะครับ นี่คือเส้นทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เราอยู่บ้านปงเตานะครับ ปงเตาเนี่ยอำเภองาวลำปาง ตรงนี้ RB 126เสา5ต้น ครับ โอ้เหนื่อยนะครับ ตีกันมาจาก พะเยานะครับมาเก็บ2งานนะครับ แต่น่าจะได้งานเดียว พอยัง สูบบ่อกันอยู่นะครับน้ำยัง อาจจะเป็นพวกนี้ ชมบรรยากาศ RB 126เขาก็ต้องเจาะเป็นช่องนะครับท่านผู้ชม ครับเจาะเป็นช่อง ให้รถไฟผ่าน เบอร์หนึ่งก็กำลังลงเหล็กกันอยู่ครับ คลิปไปฝากท่านผู้ชมนะครับ สองงานนะครับน่าจะได้งานเดียว ครับท่านผู้ชม ครับ อากาศ ครึ้มสบายสบาย ฝนตกทั้งคืนนะครับท่านผู้ชม ก็ รวมไปนะครับ เอาไปอัปเดต เนี่ยนะครับดู เฮียริงหน้างาน ยากนะครับท่านผู้ชม งานดินหน้าฝนก็ประมาณนี้นะครับ แมคโครก็ต้องเคลียร์หน้าดินออกไป เพื่อตัดเป็นช่องไปนะครับเป็นช่องรถไฟ ยาวแล้วครับช่วงนี้ ก็ ตัดช่องเขาไป ยาวอยู่นะครับยาวอยู่ กว่าจะไปถึง127 ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจคนทำคลิป เป็น Offset คอลัมน์นะครับก่อน จะเข้าแบบ นะครับ 5 จุด ใช้เวลาไม่นาน ไป ชมคลิปต่อไปนะครับล่ำลากัน ท้ายคลิปนี้ ก็ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ